สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคิโยฮิเมะหนึ่งในชิกิงามิใน Classic Pack ที่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนเลือกใช้กันอย่างหลากหลายเลยนะครับ เนื่องจากว่าคิโยฮิเมะนั้นมีความสามารถในการมอบโล่แตกทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการโจมตีในครั้งถัดไปได้อย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้น จึงทำให้คิโยฮิเมะนั้นสามารถที่จะเอาไป combo กับชิกิงามิได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวเลยฮะ ซึ่งในส่วนของความสามารถอื่นๆนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับว่าคิโยฮิเมะนั้นมีความสามารถในการมอบโล่แตกทำให้ชิกิงามิศัตรูหรือว่าผู้เล่นฝ่ายศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีครั้งต่อไปได้อย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในคิโยฮิเมะก็อาจจะไม่สามารถปิด damage ได้ด้วยตัวเองก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาไป combo กับชิกิงามิตัวอื่นๆนั่นเองครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของคิโยฮิเมะกันเลยดีกว่าครับโดยเราจะเริ่มกันที่การ์ดชิกิงามิของคิโยฮิเมะนะครับ ซึ่งความสามารถของคิโยฮิเมะก็คือเมื่อคิโยฮิเมะทำการโจมตีหรือว่าถูกโจมตีนะครับ คิโยฮิเมะจะทำการโจมตีหรือสวนกลับศัตรูตัวนั้น ด้วยการมอบสถานะโล่แตกให้ แต่ว่าจะไม่สามารถสร้างความเสียหายได้ในทันทีนะครับ แต่หากศัตรูหรือว่าชิกิงามิตัวนั้นนะครับติดสถานะโล่แตกอยู่แล้ว และคิโยฮิเมะทำการโจมตีนะครับ จะสร้างความเสียหายจริงเป็นพลังโจมตีของคิโยฮิเมะบวกกับจำนวนโล่แตกที่มีอยู่ณขณะนั้นครับมาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Serpent Lash ครับ ซึ่งการ์ดใบนี้สามารถที่จะกดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกมอบสถานะโล่แตกจำนวน สอง หน่วยให้แก่ชิกิงามิศัตรูได้จำนวน หนึ่ง ตัวด้วยกัน หลังจากนั้นการ์ดใบนี้จะส่งกลับเข้ามือเราอีกครั้ง ซึ่งการใช้การ์ดใบนี้ในครั้งถัดไปหากเราใช้กับชิกิงามิที่ติดสถานะโล่แตกอยู่แล้ว จะสร้างความเสียหาย สอง หน่วยบวกกับโล่แตกที่มีอยู่ณขณะนั้นครับการ์ดใบต่อมาเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Venom Frenzy ครับ ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการมอบสถานะโล่แตกจำนวน สอง หน่วยให้แก่ผู้เล่นและชิกิงามิศัตรูทั้งหมด โดยหากชิกิงามิตัวใดที่ติดสถานะโล่แตกอยู่แล้ว จะได้รับความเสียหายจำนวน สอง หน่วยบวกกับจำนวนโล่แตกที่มีอยู่ณขณะนั้นครับการ์ดใบต่อมาก็ยังคงเป็นการ์ด spell นะครับ โดยการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Shield of Potion ครับซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกมอบโล่จำนวน สอง หน่วยให้แก่ชิกิงามิที่อยู่ในทีมเราได้จำนวน หนึ่ง ตัว และเมื่อใดก็ตามครับที่ชิกิงามิศัตรูทำการสวนกับการโจมตีจากชิกิงามิตัวที่เรามอบโล่ให้นั้น ก็จะได้รับโล่แตกจำนวน สาม หน่วยด้วยกัน ซึ่งการ์ดใบนี้สามารถใช้งานเป็นการ์ด trigger ได้อีกด้วยครับ โดยเมื่อใดก็ตามนะครับที่ชิกิงามิศัตรูกำลังจะโจมตีชิกิงามิของเราที่อยู่บน Combat Zone การ์ดใบนี้ก็จะแสดงผลทันทีครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Lady Snake ครับ ซึ่งทุกครั้งหลังจบ turn ของศัตรูคิโยฮิเมะจะทำการมอบสถานะโล่แตกจำนวน สอง หน่วยให้แก่ชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Combat Zone เสมอ โดยหากชิกิงามิตัวนั้นติดสถานะโล่แตกอยู่แล้ว ก็จะทำการนับจำนวนโล่นั้นเพิ่มขึ้นไปอีก แต่จะไม่สร้างความเสียหายจริงครับ มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับ เรามาดูการ์ดใบต่อไปกันเลยดีกว่า โดยการ์ดใบนี้นะครับมีชื่อว่า Nameless Venom ครับ ซึ่งการ์ดใบนี้สามารถที่จะกดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn ซึ่งหลังจากที่กดใช้งานแล้ว จะทำการมอบสถานะโล่แตกจำนวน สี่ หน่วยให้แก่ชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Combat Zone แต่หากไม่มีก็จะทำการมอบโล่นี้ตรงไปยังผู้เล่นฝ่ายศัตรูทันทีครับ ทั้งนี้หากชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Combat Zone หรือว่าผู้เล่นติดสถานะโล่แตกอยู่แล้ว การ์ดใบนี้จะสร้างความเสียหายจริงทันที โดยจะสร้างความเสียหายจำนวน สี่ damage บวกกับจำนวนโล่แตกที่มีอยู่ณขณะนั้นครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Sacrificial Fire โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว เราสามารถที่จะเลือกมอบสถานะโล่แตกนะครับให้แก่ชิกิงามิศัตรูหรือว่าผู้เล่นศัตรูก็ได้นะครับจำนวน หนึ่ง ตัวด้วยกัน หลังจากนั้นนะครับจะสร้างความเสียหายจำนวน สาม damage ให้แก่ชิกิงามิศัตรูหรือว่าผู้เล่นศัตรูทั้งหมดที่ติดสถานะโล่แตกณขณะนั้นครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด Evolve ระดับ SSR ของ Kiyohime ครับ โดยหลังจากที่กด Evolve แล้ว Kiyohime จะได้รับพลังโจมตีและพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างละ สอง หน่วยด้วยกัน นอกจากนี้นะครับสถานะโล่แตกที่ทำการมอบให้ศัตรูไม่ว่าจะจาก Kiyohime หรือว่าจากชิกิงามิตัวอื่นๆที่อยู่ในทีมของเรานั้น ก็จะไม่มีทางถูกลบออกไปได้จนกว่าจะมีการสร้างความเสียหายจริงแก่ชิกิงามิศัตรูตัวนั้นครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Kiss of Fire ครับ โดยความสามารถของฟอร์มนี้ก็คือในทุกครั้งที่เริ่ม turn ของศัตรูนะครับ คิโยฮิเมะจะทำการมอบสถานะโล่แตกจำนวนหนึ่งหน่วย ให้แก่ชิกิงามิศัตรูทั้งหมดรวมไปถึงผู้เล่นฝ่ายศัตรูด้วย นอกจากนี้นะครับชิกิงามิศัตรูทั้งหมดที่ติดสถานะโล่แตกก็จะถูกลดพลังโจมตีลงด้วยตามจำนวนโล่แตกที่มีอยู่ณขณะนั้น เช่นหากโล่แตกจำนวน ห้า หน่วย ก็จะทำการลดพลังโจมตีของชิกิงามิตัวนั้นลง ห้า หน่วยด้วยเช่นเดียวกันครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่จะใช้การ์ดฟอร์มใบนี้ควบคู่กับการ์ด Evolve ระดับ SSR ของ Kiyohime นะครับ การมอบสถานะโล่แตกในทุกครั้งที่เริ่ม turn ของศัตรูนั้น จะเป็นการสะสมจำนวนโล่แตกไปเรื่อยๆ แต่จะไม่มีการสร้างความเสียหายจริงนะครับ และนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดของ Kiyohime ครับ เราจะเห็นได้ว่าการ์ดส่วนใหญ่นั้นเป็นการ์ด spell ที่มีความสามารถในการมอบสถานะโล่แตกให้แก่ชิกิงามิศัตรู ดังนั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องหาชิกิงามิอีกหนึ่งตัวที่มีความสามารถในการดึงเอาประสิทธิภาพของสถานะโล่แตกนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเอาซูซึกะโกเซนมาใช้ควบคู่กับคิโยฮิเมะเป็นอย่างมากครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีตัวไหนที่อยากจะแนะนำอีกนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปไกด์ของคิโยฮิเมะรวมไปถึงชิกิงามิตัวอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game รวมไปถึง Deck Showcase ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่ากดเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
こんな姿になっても。